สวัสดีครับ อยู่กับโจทย์อะไรวะ ข้อหนึ่ง Hydraulic Final เอาง่ายๆ ไอ้บทแรก ๆ มันเรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่มันเป็นเรื่องประตูระบายอาคารสลายพลังงานไอ้พวกนั้นอะก็คือง่ายๆ เขาจะ x ค่าหนึ่ง เราจะรู้ x ค่าหนึ่ง y ค่าหนึ่งง่ายๆ เราจะรู้ x y ค่าหนึ่งแล้วเขาจะบอก x ค่าหนึ่งเพื่อหา y อีกค่าหนึ่งก็คือหมายถึงว่าน้ำมันไหลมาใช่ปะปึ๊บปึ๊บมึงจะต้องรู้ x y ค่าหนึ่งนั่นแหละ แล้วมึงก็เอา x y นั่นแหละไปหา y มึงรู้ x อีกค่าหนึ่งเพื่อหา y ค่าหนึ่งประมาณนั้น มันเหมือนเป็นแบบว่าสมมติน้ำไหลมาใช่ปะมันก็จะมีความสูงเพื่อหาอะไรวะ หาความสูงของตัวกั้นน้ำอะไรประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ โอเค อธิบายไม่เป็นเหมือนกัน เอาใหม่ ก็คือ มึงจะหา y ยังไง โอเคปะมึงก็ใช้สมการพลังงานเว้ย พลังงานที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งเท่ากับพลังงานตำแหน่งที่สอง พลังงานหนึ่งเท่ากับพลังงานสอง แต่ว่าบวก head loss ตรงตำแหน่งที่หนึ่ง บวก head loss ตรงไหน บวก head loss ตรงปลายน้ำ เอาง่ายๆ มึงดู มึงรู้ อันนี้คือปลายใช่ไหมปลาย มึงรู้ปลาย มึงก็บวกตรงปลาย บวกตรงปลาย อ่ะ โน้ตไว้ บวกตรงปลายนะ บวกตรงปลาย อ่ะ บวก head loss ตรงปลาย โอเค แล้วพลังงาน เนี่ย มันสูตรอะไร จะใช้หลักการสมดุลพลังงานหา พลังงานมาสูตรอะไร พลังงานก็จะเป็นสูตรนี้ นี่ z y z บวก y z บวก y บวก b กำลังสองส่วนสอง g ใช่ สมการพลังงานนะคือ z y แล้วก็ b กำลังสองส่วนสอง g จริงๆมันมีอัลฟาด้วยแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันอัลฟาเท่ากับหนึ่งหมดเลย ที่กูดูมานะไม่รู้เหมือนกันว่ากรณีไหนอัลฟาเท่ากับค่าอื่นไม่รู้เหมือนกัน แต่สูตรมีอัลฟาด้วย อันนี้โอเค head loss สูตรมันคือ SF bar คูณกับ delta x SF bar คือ SF เฉลี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่า SF bar คืออะไร ตอนนี้สมการพลังงานที่ก็คือเอาง่ายๆสรุปไอ้เหี้ยคือเขาให้ x ค่าหนึ่ง y ค่าหนึ่งมา แล้วเขาให้ x อีกค่าหนึ่งแล้วให้มึงหาว่า y ตรงนั้นเท่าไหร่ แล้วมึงจะใช้อะไรหาใช้สมการพลังงานนี่ แล้วสมการพลังงานคืออะไรคือไอ้เหี้ยนี่กับไอ้เหี้ยนี่ ส่วน head loss คือสูตรนี้ SF bar คูณกับ delta x delta x คืออะไร delta x คือมึงเอาเปรียบเทียบกันอะว่ามึงรู้ x ค่าหนึ่ง y ค่าหนึ่งมึงรู้ x ค่าหนึ่ง delta x คืออะไร delta x คือผลต่างกัน x ไงผลต่างกัน x อ๋อเหี้ยแป๊บนึง delta x คือผลต่างกัน x เว้ยก็คือมันห่างเท่าไหร่ อันนี้ในที่นี้ห่างกันสองห้าร้อยถ้าเกิดมึงหาตรงนี้ delta x ก็จะเป็นอะไรเป็น800โอเค หรือถ้ามึงหาตรงนี้ สมมติมึงรู้ y ค่านี้แล้วมึงอยากหาตรงนี้ delta x จะเป็นเท่าไหร่ สมมติมึงรู้ y ค่านี้ มึงอยากหาตรงนี้ delta x จะเป็น300โอเค นั่นประมาณนั้นครับผม โอเคมาดูกัน ไม่รู้อะไรบ้าง จะรู้ y อยากหา y ใช่ไหมอยากหา y สองง่ายๆมึงให้เขาให้ y หนึ่งมา y หนึ่งมึงได้อยู่แล้ว ตอนแรกไม่รู้อะไร z z คืออะไร z คือความสูงเว้ยก็คือสมมติ datum มันอยู่ตรงนี้ มึงก็ให้จุดหนึ่งเป็น datum ซะ แล้วจุดสองมันจะสูงเท่าไหร่ จุดหนึ่งเท่ากับศูนย์ใช่ปะเป็น datum จุดสองมันจะสูงเท่าไหร่ มึงก็รู้ว่าเฮ้ย นี่ขอลบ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  คือ คือ s อะ slope ใช่ไหมมึงรู้ slope ใช่ปะเขาบอก s มาคือเท่านี้ใช่ปะมึงรู้ slope ก็คือ s เท่ากับ y ส่วน x ใช่ปะก็คือ y ส่วน x นั่นแหละ แต่มึงไม่ใช้ y ไง มึงใช้ z มึงใช้ z แต่มึงไม่ใช้ x ไง แล้วมึงก็ใช้ delta z ประมาณนั้น ใช้ delta x โอเค แสดงว่า z มึงต้องการหา z ใช่ไหมว่า z 2เท่าไหร่ใช่ปะแปลว่า z 2นะเท่ากับ ก็คือ z นะเท่ากับ s 0คูณ delta x แบบนี้ โอเค นี่คือเหตุผลว่าทำไม z 2ถึงเท่ากับ s 0คูณ delta x โอเค ตอนนี้มึงเคลียร์ละ z มึงเคลียร์ละ ก็คือ z เคลียร์ y y คืออะไร y ก็คือ y 1นั่นแหละที่มึงรู้ ก็คือ y ก็คืออันนี้ใช่ป่ะ y อันแรก มึงรู้ x ค่าหนึ่ง y ค่าหนึ่ง y 1ก็คือ y ที่มึงรู้ ส่วน y 2ก็คือ y ที่มึงไม่รู้ แต่ y 2มึงจะสมมติ มึงจะ assume มา โอเคป่ะ ตอนนี้ y เคลียร์ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่อง y 2นะ y 1มึงรู้ y เคลียร์ ตอนนี้ y เคลียร์แล้ว z เคลียร์แล้ว ต่อมา delta x ก็เคลียร์แล้วนะ เออ delta x ก็เคลียร์แล้ว ต่อมาก็คือ v ใช่ไหม ติด v ตัวเดียว มึงไม่รู้ v เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันมีวิธีการหาอยู่ ตอนนี้เราติดอะไร เราติดเอากับ ss sf ด้วย เดี๋ยวมีวิธีการหาอยู่ เราตอนนี้เราติด v กับ sf โอเคป่ะ ส่วน y 1อ่ะมันคือโจทย์ก็คือ5ใช่ป่ะ ส่วน y 2น่ะ assume เอา โอเค ไปดูกันว่าเราจะหา v หา sf ยังไงเนาะ ก็ตั้งแต่ที่หนึ่งนะ เขาบอกดูโจทย์กัน เขาบอก q เท่ากับ 30 บอก n เท่ากับเท่านี้ s เท่ากับเท่านี้ โอเค เพื่อหาอะไร เพื่อหาว่า เฮ้ย เราจะหา v ยังไง เราก็ต้องแล้วก็หา sf ยังไง สูตร sf คือเท่านี้ สูตร sf 1คือ n กำลังสอง v กำลังสอง แล้วก็หารด้วย r กำลัง4ส่วน3แปลว่ามึงต้องรู้ n รู้ v รู้ r ซึ่งมึงจะรู้ v มึงก็ต้องรู้ q ส่วน a ใช่ปะเอาง่ายๆ n เขาให้มาไหมฮัลโหลเขาให้มา q ตรงนี้ q ตรงนี้เขาก็ให้มา แล้ว a หายังไง a มันเท่ากับ b คูณ y b เขาให้มาไหมล่ะ b เขาก็ให้มา ไหนวะ นี่ b เขาให้มา10โอเคปะ b ส่วน y เขาก็รู้ว่ามันคือ5นะ เอาง่ายๆมึงอาจจะงงไอ้เหี้ย ตอนเนี้ยคือมันหน้าตัดมันเป็นอย่างนี้ใช่ปะมองแนวลึกเข้าไป นี่ อันนี้คือสูง y ความกว้าง b แบบนี้ครับผม โอเค ก็คือเอาง่ายๆ a มึงจะต้องรู้ by เว้ย แล้วมันเป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยมไง แต่ถ้ามันเป็นหน้าตัดคางหมูอะไรอย่างงี้มึงก็ไปคิดพื้นที่อะไรของมึงเอา คิด p อะไรของมึงเอา โอเค ตอนนี้ a เคลียร์นะ ส่วน p น่ะ ก็คือกว้าง b ใช่ปะสูง y สูง y p มันก็เลยเป็นเท่าไหร่วะ ก็คือเป็น 2y ใช่ปะบวก b อะไรอย่างงี้ โอเค r ก็เอา a ส่วน p เอา a มาหาร p ซะ ก็ได้ r ออกมานะ ก็คือเอาง่ายๆถ้ามึงอยากเอาง่ายๆนะ มึงเขียน a ก่อน แล้วมึงก็เขียน p แล้วมึงก็เอาเลขบนหารเลขล่าง มันจะได้แบบไม่งงไง โอเค ส่วน v ก็คือเอา q ส่วน a มึงก็เอา q มาใส่ใช่ปะ q โจทย์ ส่วน a มึงหามาเมื่อกี้ มึงก็เอามาใส่ซะ มึงจะได้ v ออกมา 1 ออกมาใช่ปะ พอมึงได้ v 1ออกมาปั๊บ n น่ะมึงรู้ r มึงก็เพิ่งหามาเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม r ก็คือ a ส่วน p ใช่ป่ะ มึงก็เอามาใส่ มึงจะรู้ SF 1 SF 1เป็นเรื่องง่าย โอเค SF 1เป็นเรื่องง่าย เพราะเขาเอาง่ายคือมึงจะรู้ SF ใช่ไหมมึงต้องรู้ คือ n ค่อยมาเว้ย เอาง่าย มึงจะรู้ SF ใช่ไหมมึงต้องรู้ b ใช่ป่ะ กับ r แล้ว b มึงก็ต้องรู้ q น่ะมึงรู้อยู่แล้ว a มึงก็ต้องรู้ใช่ป่ะ แล้ว a กับ r น่ะ แปลว่าตอนนี้มึงติด a กับ r แล้ว a กับ r มึงจะรู้ได้ไง a กับ r มึงจะรู้ได้ มึงต้องรู้ b กับ y โอเคป่ะ a กับ r เนี่ยมึงต้องรู้ มึงจะรู้ได้ มึงต้องรู้ b กับ y แล้ว p มึงต้องรู้ b กับ y แปลว่าสุดท้ายมึงต้องรู้ b กับ y ถ้ามึงรู้ b y SF 1หาง่าย หาได้ โอเคจบ ต่อมา SF 2นะ ก็คือ มึงก็ต้องรู้เหมือนกัน เอาง่ายเหมือนที่กูอธิบายที่แล้ว คือมึงจะรู้ v ใช่ไหมมึงต้องรู้ a มึงต้องรู้ r มึงก็ต้องรู้ a กับ p แล้วมึงจะรู้ a กับ p มึงก็ต้องรู้ b กับ y แต่ว่า b มึงรู้ไหมรู้ มันคือ10ไง แต่ y มึงไม่รู้ไง y มึงไม่รู้ใช่ปะมึงก็เลยสมมติเท่ากับ4จริงๆน่ะ มึงจะสมมติค่าที่มันใกล้ๆกับ5แหละ เพราะไอ้เหี้ยทางน้ำมันไหลมาใช่ปะยังไง y มันก็ต้องใกล้ๆกันอยู่แล้ว มึงสมมติค่าที่มันใกล้ๆกับอันนี้แหละ ค่าใกล้กับ5มึงอาจจะสมมติ4นะ พอมึงสมมติ4ปั๊บ มึงจำไปนะว่า b เท่ากับ10มึงเอา4คูณ4คูณ10ได้ area ออกมา p ก็คือ b บวก2 y ทำไม b อันนี้ y สูง y สูง y ก็เอา y บวก y บวก b มึงจะได้ p ออกมา ส่วน r น่ะมันคือ a ส่วน p ใช่ป่ะ มึงก็เอาบนหารล่างจบ นี่ได้เท่านี้จบ b มึงก็เอา q ส่วน a q มึงเป็นโจทย์นะ ส่วน a มึงหามาเมื่อกี้มึงก็มาใส่ ได้ v ออกมาปุ๊บ อ้าวไอ้เหี้ย ได้ v ออกมาปุ๊บ เอา b กำลังสอง เอา r มาใส่ปุ๊บจบ เอาใหม่ มึงหา SF มึงหา SF มา จากอะไร มึงเอาง่ายมึงรู้ by มึงได้ SF มา SF 2ก็เหมือนกัน มึงรู้ by มึงได้ SF ออกมาแน่นอน แต่ว่าทางนี้ทางนั้นมึงต้องรู้ Q กับ N นั่นแหละ Q กับ N คือโจทย์ โอเคปะพอมึงได้ SF 1กับ SF 2มาปุ๊บ มึงเอามาบวกกันหาร2มึงจะได้ SF เฉลี่ย SF bar ออกมา นี่ มึงก็เอาเนี่ยแหละสองเนี่ยแหละ เฉลี่ยกันได้ประมาณ 2.54 ตอนนี้เคลียร์หมดแล้ว โอเค แปลว่ามองสมการนี้ กูทวนอีกครั้ง datum อันนี้คือมึงไปใช้ตรีโกณมิติหา z 2ก็ได้ใช่ปะส่วนอันเนี้ย y เนี่ย y มึง y 1คือ4ใช่ปะ y 1คือ4เนี่ยเอ้ยคือ5เขาให้มา โอเค y 1คือ5นะ y 1คือ5 y 2มึงสมมติมาเป็น4ไงเมื่อกี้ มึงสมมติเมื่อกี้เป็น4โอเค ส่วน SF SF bar เนี่ยมึงบวกกันหาร2เมื่อกี้ อ่ะ มึงบวกกันหาร2เมื่อกี้ มึงได้ SF bar ออกมา ส่วน v 1มันก็คือเท่านี้ มึงหามาเมื่อกี้ v 2มึงก็หามาเมื่อกี้ ไหนวะ อยู่นี่ นี่นี่นี่โอเค v 2หามาเมื่อกี้ มึงก็เอามาใส่ทุกอย่างจบปุ๊บ มึงคิดด้านซ้ายออกมา ได้ 5.03 มึงคิดด้านขวาออกมาเนี่ย ด้านขวาออกมาปุ๊บเนี่ย ด้านขวาออกมาปุ๊บได้ 4.53 หมายความว่าไง หมายความว่าสมการพลังงานไม่เท่ากัน มันจะเท่ากันได้ไง จริงๆเท่ากับคือผิดนะ คือมันจะเท่ากันได้ไงวะไอ้เหี้ยก็ y มึงสมมติมา แปลว่าตอนนี้ y มันมึงยังสมมติค่าไม่ถูก ถ้าเป็นความจริงคือเขาจะใช้เอา y ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราไม่มี Excel ไงในห้องสอบเราไม่มี Excel เราก็เลยใช้หาเดี๋ยวจะมีสูตรลัดเพื่อหา y สูตรลัดเพื่อหา y ที่เราสมมติมาให้มันให้สองข้างของสมการมันเท่ากัน โอเคปะซึ่งเอาง่ายๆสูตรมันก็คือเอาใหม่นะคือตอนเนี้ยมึงสมมติ y น้อยไป พลังงานมันเลยไม่เท่ากับข้างขวาโอเคปะแปลว่ามึงต้องสมมติ y ให้มากขึ้นอะไรอย่างงี้โอเค ซึ่งอาจารย์เขาก็บอกว่าใช้สูตรนี้ เพื่อหา delta y แล้วเอา delta y น่ะไปลบออกจาก y 2มึงจะได้ y จริงๆที่มึง y จริงๆที่เป็นค่าที่สมมติได้แบบค่าที่ทำให้สองข้างสมการเท่ากันอ่ะอาจจะเท่ากันกี่ตำแหน่งก็แล้วแต่อาจจะประมาณ2ตำแหน่งอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป คือ delta y เนี่ยมึงต้องเอา y 2ใช่ป่ะ y 2คืออะไร y ใหม่อันนี้คือ y ที่มึงต้องตอบ y ใหม่เนี่ยคือ y ที่มึงต้องตอบ ส่วน y 2อ่ะคือ y ที่มึงสมมติตอนแรกก็คือ4ใช่ป่ะถ้าออกด้วย delta y โอเคแล้ว delta y คืออะไร delta y มึงจะเห็นตัวแปรคือ he เห็น Pfund number กำลังสองเห็น sf 2 delta x r 2ซึ่งกูขอบอกไว้ก่อนว่า sf 2 delta x r 2มึงรู้อยู่แล้ว sf 2คือไอ้เหี้ยนี่ r 2คือไอ้เหี้ยนี่ส่วน delta x ก็คือที่มึงหามาตอนแรกน่ะมันก็คือ500เนี่ยแหละ ประมาณนั้นก็คือความต่างระหว่าง2 station ใช่ปะเคลียร์ต่อมา HE เอาง่ายๆจำไว้ขวาลบซ้ายทุกกรณี ขวาลบซ้ายทุกกรณีเอาง่ายๆจริงๆมันจะมีกรณีที่แบบว่า มันจะมีกรณีที่แบบว่าไอ้เหี้ยมึงรู้ด้านบนแล้วมึงมาหาด้านล่างมันจะคิดไม่เหมือนกันเพราะว่า head loss มันจะบวกไปอันนี้อย่าเพิ่งฟังนะค่อยไปดูข้อต่อไปคือเอาง่ายๆมึงจำไว้ว่าบวก head loss ที่ปลายเออบวก head loss ที่ปลายแล้วมึงจะไม่สนใจไม่สงสัยอะไรอีกแล้วโอเค ต่อมานะก็คือติดอะไรบ้าง HE ใช่ป่ะคือเอาขวาลบซ้ายคือเอาขวาลบซ้ายนั่นแหละจำไว้มึงเอาขวาลบซ้ายใช่ป่ะขวาลบซ้ายได้ HE ออกมาเท่านี้เท่านี้แหละส่วน R ไอ้เหี้ยส่วน F Pfund number กำลังสองมันสูตรมันกำลังสองไงมันเลยเป็นสูตรนี้ถ้าเป็นกำลังหนึ่งมันจะเป็นอีกสูตรหนึ่งจำไม่ได้เหมือนกันอันนี้ Pfund number กำลังสองนะก็คือเอา2ส่วน R เนี่ย V 2มึงก็เอามาใส่นะ R มึงใช้ R 2นะอันนี้ R มึงใช้ R 2ก็คือสูตรนี้นะเปิดนี้ปุ๊บโอเค R เนี่ยมึงเอา R 2มาใส่ก็คืออันนี้ใช่ป่ะ V เนี่ยมึงก็เอา V 2มาใส่จบมึงก็ได้ Pfund number กำลังสองมาอันนี้คือ Pfund number กำลังสองแล้วมึงไม่ต้องไปยกกำลังสองซ้ำนะโอเคป่ะอันนี้คือ Pfund number กำลังสองแล้วโอเค HE มึงเอาขวาลบซ้ายปุ๊บเนี่ยเอาขวาลบซ้ายมึงจะออกมาเท่านี้มึงก็เอามาใส่เลย HE มึงก็ได้เท่านี้ใช่ป่ะ HE มึงก็มาจากขวาลบซ้ายปุ๊บโอเค Pfund number กำลังสองมึงก็ได้มาเมื่อกี้ SF SF 2 SF 2นะ SF 2คิดตั้งแต่แรกแล้ว delta x ก็เอามาใส่นะ R นี้เป็น R 2นะ R นี้เป็น R 2โอเคมึงได้ delta y ออกมาติดลบ หมายความว่าอะไร หมายความว่าสูตรมันคือ y 2ก็คือ y ที่มึงสมมติมาตอนแรก หาออกด้วย delta y แต่ว่า delta y มึงเสือกติดลบ แปลว่ามันเจอลบๆเป็นบวก แปลว่ามึงเอามาบวกกันเลย จบได้ 4.57507 ก็ 4.51 อะแหละ กูก็เลยสงสัยว่า อันนี้อาจารย์ทำให้ดูจบแค่นี้ กูเลยสงสัยว่าไอ้เหี้ยถ้ากู assume y เท่ากับ 4.51 ตั้งแต่แรก ค่าสองข้างของสมการมันเท่ากันไหม กูก็เลยลองดู ก็คือ เอาง่ายๆ ถ้ากู assume แปลว่าอะไรเปลี่ยน ถ้ากู assume y เท่ากับ 5.4.51 แสดงว่าอะไรเปลี่ยนบ้าง โอเค แสดงว่าอะไรเปลี่ยนบ้าง แปลว่าอันนี้ไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหม เพราะว่า y มันเท่าเดิม คือมึงหาไอ้เหี้ยทุกอย่างได้อะมึงก็คือต้องรู้ by ใช่ไหม แต่ by มันไม่ได้เปลี่ยนเลย แปลว่าค่านี้ใช้ได้เป็น f 1เท่าเดิม แต่ว่าค่านี้ b เท่าเดิมแต่ y เปลี่ยน แปลว่าค่านี้ต้องลบใหม่ ลบใหม่หมดเนาะ โอ้แต่ว่า โอเค มาดูกันนะ ก็คือมึงให้ y 2เท่ากับ 4.51 ใช่ปะพอ y 2เท่ากับ 4.51 มึงได้ area ใหม่ ได้ p ใหม่ ได้ r ใหม่ ได้ v ใหม่ออกมา แล้วมึงก็ไปเอาหา SF ได้ แน่นอน หา SF ได้อยู่แล้ว มึงก็เอาหา SF bar ต่อใช่ปะซึ่ง SF bar เนี่ยมันเท่ากับ SF 1กับ SF 2บวกกันหาร 2 แต่ SF 1มึงอะเท่าเดิมอยู่แล้วใช่ไหมมึงก็เอามาใส่ SF 2มึงก็เปลี่ยนแค่ SF 2เป็น 2.4 ซะ มึงเอาบวกกันหาร 2เฉลี่ยปุ๊บ มึงจะได้ออกมาประมาณ 2.2.1 มึงก็เอาใส่สมการเลยเปลี่ยนอะไรบ้าง คืออันเนี้ยมันค่ามันเท่าเดิม ไอ้พวกเนี้ยค่ามันเท่าเดิม ซึ่งกูแอบลักไก่คิดมา ข้างบนมันได้เท่าไหร่วะ เทอมเนี้ยมันได้ ก็คือ y 1กับ v กำลังสองของ g มันได้ 5.0 5.018 ใช่ปะเอามาใส่ปุ๊บ ก็คือเทอมเนี้ย ส่วนเทอมของ head loss อ่ะ มันต้องเปลี่ยนเว้ยเพราะว่า ADF 2มันเปลี่ยนไง มึงก็เลยเอาคิดมาเมื่อกี้เอามาใส่ปุ๊บ delta x ก็มาอย่าลืมเอามาใส่นะ แล้วก็อันนี้ก็เท่าเดิมปะเท่าเดิม s ส่วนคูณ delta x เท่าเดิม v ส่วน v 2มันต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่ามึงคิดใหม่นะ เอาง่าย2อะเปลี่ยนหมดเลย แล้วก็ SF bar ก็เปลี่ยน โอเค มึงก็คิดออกมาปุ๊บ ได้ข้างซ้ายสมการเท่านี้ ข้างขวาสมการเท่านี้ จะเห็นว่าถ้าปัดทศนิยมสองตำแหน่ง มันจะเท่ากันใกล้เคียงกัน ถือว่าโอเคครับผม จบไปสำหรับข้อ1โอเค ประมาณนี้ ประเด็นที่สงสัยคือ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าอัลฟามันทุกกรณีหรือเปล่า มันเท่ากันหนึ่งทุกกรณีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ เม้นใต้คลิปครับผม โอเค เม้นใต้คลิป โอเคครับ ประมาณนี้ โอเค